ขอเจริญพร ญาติธรรม ลูกศิษย์วัดป่าปริปุณโณทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันอังคาร ที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 ตามจันทรคติก็คือเป็นวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 ปีมะเสง วันคืนล่วงไปล่วงไป ชีวิตเราก็สั้นไปเหมือนกันอีกแค่ อาทิตย์เดียวก็จะออกพรรษาแล้วเผลอแป๊บเดียวเห็นไหมจะ3 เดือนแล้ว ในแต่ละศีลก็จะบอกว่าผ่านมาแล้ว เข้าพรรษามาแล้ว15 วันเข้าพรรษามาแล้วเดือนนึงจนสุดท้ายนี่จะออกพรรษาอยู่แล้วนะวันคืนล่วงไปล่วงไปเราก็แก่ไปเหมือนกับวันคืนนั่นแหละนะชีวิตเราก็สั้นลงไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็น สาระ ติด จิตใจดวงนี้ไปมีแต่บุญกับบาปเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะเป็นวันประชุมฟังธรรม ขอกล่าว เรื่องราวในพระไตรปิฎก เป็นคติในทางพุทธศาสนาเป็นเครื่องตอบแทนข้าวปลาอาหารของทุกๆท่านพระสงฆ์เนี่ยจะตอบแทนญาติโยมได้ยังไงตอบแทนด้วยอันที่หนึ่งเลยปฏิบัติบูชา เป็นผู้อยู่ใน ศีลาจารวัตร ศีล227นะรักษาให้เคร่งครัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันที่สอง ศึกษา ในด้านของวิปัสสนาธุระ การบำเพ็ญภาวนานี่เรียกว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงยกให้เป็นเลิศเลยการปฏิบัติบูชา อันที่สามคือฝ่ายคันธธุระ แม้ยังมีกิเลสอยู่ในหัวใจก็ช่างแต่ว่า งานที่พระเจ้าทรงอนุญาตอีกงานหนึ่งคือ จดจำตำรับตำราพุทธวจนะเรื่องราวต่างๆที่มีการบันทึกไว้ในทางบุญกุศลที่พระเจ้าทรงตรัส และพระอานนท์บันทึกไว้เนี่ย จำ แล้วมาบอกสอนญาติโยม ให้เป็นคติในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้นะ ตอบแทนน้ำใจญาติโยมด้วยการกล่าวสัมโมทนียกถาให้รื่นเริงในธรรม ให้สติปัญญาความรู้ในทางธรรม พูดถึงว่า พระพุทธเจ้าของเรานี่ ในอดีตชาติย้อนกลับไปก็ ใครจะไปคิดว่าพระองค์เคยเป็นผู้ที่ไม่เลื่อมใสศรัทธา ในพุทธศาสนาเลยนั่นเป็นไปได้ยังไงพระพุทธเจ้าเราเนี่ยแหละพระองค์ของเราเนี่ยย้อนกลับไป 2,000 กว่าปี 3,000 ปีที่แล้วเนี่ยพระองค์นี่แหละในอดีตชาติย้อนกลับไปในชาติหนึ่ง พระองค์ไม่ศรัทธาในพุทธศาสนาเลยไม่น่าเชื่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเล่าให้ฟัง เป็นคติให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนแปลงได้นะจะมีความเห็นผิดแค่ไหนจะชั่วเลวแค่ไหนก็ช่างสามารถพลิกตัวพลิกตนได้จนมาเป็นพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะประเสริฐเลิศโลกขนาดนั้นนะใครจะรู้ว่าในอดีตย้อนกลับไปชาติต้นๆที่พระองค์ทรง สร้างบารมี พระองค์ไม่มีศรัทธาในพุทธศาสนาเลยเรื่องราวเป็นยังไง ย้อนกลับไป ในครั้งพุทธกาลนะ 2,500 กว่าปีที่แล้ว มีอยู่วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงเสด็จ ไปที่แคว้นโกศล พระอานนท์ก็ติดตามเป็นพระอุปถากท่านทั้งหลายลองนึกภาพตาม เสด็จไปถึงจุดจุดหนึ่งเรียกว่าเป็นนิคมชื่อว่าเวพิละคะชื่อในครั้งนั้น ในอินเดียสมัยนั้นนิคมเหมือนคงจะเป็นตำบลนะ ทรงยิ้ม พระองค์จะยิ้มเนี่ยต่อเมื่อมีเหตุอะไรเท่านั้นพระอานนท์ก็ คิดในใจแล้วเอ๊ะตรงนี้มันมีอะไรเกิดขึ้น พระอานนท์ก็ถามพระพุทธเจ้าเลยว่า เหตุไฉนพระองค์จึงทรงยิ้ม พระพุทธเจ้าเนี่ยรู้ทุกเรื่องเลยทรงยิ้มเนี่ยมันคืออะไรความหมายนะอยู่ดีๆก็ยิ้มขึ้นมา พระเจ้าก็เลยตรัสบอกพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ จุดตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยจุดตรงนี้เป็นจุดที่ พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งก็คือพระเจ้าชื่อว่ากัสสปะ แสดงธรรมอยู่ตรงเนี้ยนี่เห็นไหมความรู้พระองค์ ในสมัยนั้นคนมีอายุ 20,000 ปีท่านทั้งหลายฟังสิ ในครั้งนั้น พระพุทธเจ้าของเราไม่มีศรัทธาในพุทธศาสนาเลย ในขณะนั้นมี อุบาสกสองคน คนหนึ่งชื่อว่าคติการะ เป็นช่างปั้นหม้อ อีกคนหนึ่งชื่อว่าโชติปาละ โชติปาละนี่แหละคือพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละในอดีตชาติซึ่งไม่มีศรัทธาในศาสนาเลย ไม่มีศรัทธาในพุทธศาสนาเลยว่างั้นเถอะ ฝ่ายคติการะนี่เรียกว่าเป็นโยมอุปถากของพระพุทธเจ้ากัสสปะก็พยายามชักชวนให้โชติปาละเนี่ยไปกราบพระพุทธเจ้ากัสสปะ ชวนถึง3ครั้งอมรไม่ไป กล่าวว่ายังไงรู้ไหมนี่ มีประโยชน์อะไรกับการไปกราบไปไหว้ สมณะหัวโล้นดูสิเห็นไหม ชวนถึง3ครั้งยังไงก็ไม่ไปเรียกว่าไม่เอาเลยไม่เอาพุทธศาสนาเลยพระเจ้าเรานี่แหละนะสุดท้ายแล้วที่จะได้ไปเนี่ยท่านทั้งหลายลองฟังนะ ว่าเขาเป็นท่านเป็นกัลยาณมิตรกันยังไง เป็นมิตรที่ดีต่อกันยังไง สุดท้ายแล้วชวนถึง3ครั้งไม่ไปคติกาละผู้เป็นเพื่อนของโชติปาละซึ่งเป็นผู้เจ้าในชาติปัจจุบันเนี่ย ก็เลยหาอุบายทำยังไงดีเนาะเพื่อนมันไม่ยอมไปกราบไม่ยอมเข้าวัดเลย ก็เลยหาอุบายพาเพื่อนไปอาบน้ำที่แม่น้ำใกล้ๆกับอารามคือวัดที่พระพุทธเจ้ากัสสปะอยู่ เมื่อลงดำผุดดำว่ายในน้ำนี่ท่านทั้งหลายนึกภาพตามพระอาจารย์เล่านะ คติกาละนี่ก็ จับที่ชายพกผ้า ของโชติปาละ บอกโชติปาละ เนี่ยวัดที่พระพุทธเจ้าอยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆแม่น้ำนี่เอง เดี๋ยวเราไปกราบท่านกันเนาะโชติปาละไม่ไปยังไงก็ไม่ไปครั้งที่หนึ่งนะอยู่ในน้ำนะเนี่ย ทำยังไงดีระวังดับผุดดำว่ายอยู่เนี่ยคติกาละก็เลยจับที่มวยผมเลยทีนี้นะ ดึงมวยผมเลยแล้วบอกโชติปาละเนี่ยพระพุทธเจ้าอยู่ใกล้แค่นี้เดี๋ยวไปกราบกันเนาะ ฝ่ายโชติปาละซึ่งอยู่ในวรรณะที่สูงกว่า สะดุดใจปั๊บเลยโอ้โหเพื่อนเรานี่ ขนาดจับหัวเลยเนี่ยอินเดียนี่ก็ถือเรื่องวรรณะกันนะแทนที่จะโกรธไม่โกรธคิดกลับกันว่าโอ้ ขนาดวรรณะต่ำกว่ากล้ามาจับที่มวยผมของข้าพเจ้าเนี่ยแสดงว่าการไปเข้าวัดการไปกราบพระพุทธเจ้ากัสสปะเนี่ยต้องมีอะไรสำคัญแน่นอน ก็เลยตัดสินใจไปนะไปกราบด้วยเมื่อไปกราบแล้วพระพุทธเจ้ากัสสปะแสดงธรรมในครั้งนั้น ทำให้โชติปาละก็คือพระพุทธเจ้าของเราในชาติปัจจุบันเนี่ย มีความเลื่อมใสศรัทธามากเลยออกบวชเลยในชาตินั้นนะแต่ไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะ นั่นแหละด้วยวิบากนี้เนี่ยท่านทั้งหลายฟังนะมันมีกรรมมีเหตุมีผลที่พระอาจารย์เคยพูดมาตลอดว่าทุกอย่างมีเหตุมีผลด้วยวิบากที่พระองค์ทรงนี่แหละ มีประโยชน์อะไรกับการไปกราบสมณะโล้น บอกเพื่อนเป็นการหมิ่นประมาทพระพุทธเจ้ามากเลยนะด้วยวิบากกรรมเนี่ยเมื่อมาเกิดในชาติปัจจุบันเนี่ยพระองค์จึงทรงต้องบำเพ็ญทุกขกิริยานานถึง6ปี นี่เห็นไหม มันมีเหตุมีผลทรงไปประมาทในวันนั้น ใช้เวลาบำเพ็ญทุกขกิริยานะสลบถึง3หนนะออกมหาภิเนษกรมออกบวชตั้งแต่อายุ29ปี มาบรรลุธรรมที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในวันวิสาขบูชาอายุ35ปี6ปีเต็ม ทดลองทุกอย่าง ท่านไหนเคยศึกษาพุทธประวัติท่านผอ.นี่ต้องรู้ดีกดพระทนด้วยพระทนกัดฟันแน่นเลยอย่างเงี้ยหรือว่าทรมานร่างกายมันทุกอย่างอ่ะ อดพระกยาหารนี่จนสลบสลายกว่าจะได้บรรลุจนสุดท้ายหาทางพ้นทุกข์มาพ้นทางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยนั่นแหละเศษกรรมเห็นไหมการไปประมาท พระพุทธเจ้ากัสสปะในวันนั้นแค่คำพูดแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีเหตุมีผลหมดย้อนกลับไปว่านี่แหละที่เรียกว่ากัลยาณมิตร ก็คือเพื่อนที่ดีเนี่ยมีความสำคัญพุทธเจ้าบอกว่าเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ นะ คนบางคน ได้ดิบได้ดีได้เพราะเพื่อนเลยนะพุทธเจ้าตรัสว่าคบคนเช่นใดย่อมเป็นเช่นนั้นนะเราไปคบคนที่พาไป กินเหล้าเมายา ก็ไปอย่างนั้นเด็กที่เขาจะฝึกให้ฆ่าวัวฆ่าควายเนี่ย เขาพาเข้าไปโรงฆ่าสัตว์ตั้งแต่ตัวเล็กๆเห็นมีดมันจิ้มคอวัวคอควายไปแรกๆแล้วโอ้ยร้องห่มร้องไห้หวาดผวาอยู่ไปอยู่ไปชินสุดท้ายเชือดเองเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นคบคนเช่นใดย่อมเป็นเช่นนั้นนี่แหละคำว่ากัลยาณมิตรถึงมีความสำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าของเราย้อนไปในอดีตนะก็ไม่ใช่ผู้ที่มีความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเลย นะได้ดิบได้ดีเพราะว่าได้เพื่อนดีเพราะฉะนั้นนี่แหละ พระอาจารย์ถึงได้พูดเสมอว่าการคบคน นะต้องดู คบได้ทุกคนไม่ใช่คนนี้ไม่ดีคนนี้กินเหล้าคนนี้ ตกปลาคนนี้มีชู้เราคบไม่ได้เราไม่มองไม่คุยอันนั้นคือคนไม่มีปัญญานะคบได้ทุกคน แต่ว่าเลือกที่จะเอาเป็นจริงเป็นจังเอาเป็นเนื้อเป็นหนังนั่นเลือกเอานะคนนี้พาเราไปทำความดีนี่ทุ่มเทเลยพาไปวัดไปวาพารักษาศีลห้าเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากคตินะเรื่องการคบคนนะให้ท่านทั้งหลายเอาไปสอนลูกสอนหลานให้ท่านทั้งหลายเอาไปพิจารณาในการเลือกคบบุคคลในโลกนะชีวิตของเราไม่ได้ยาวนานเพราะฉะนั้นการเลือกคบคนนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นขอฝาก คติวันนี้ด้วยพุทธภาษิตทิ้งท้ายว่าปุญญัง สุขัง ชีวิตะสังขยมหิ แปลว่าบุญ นำสุขมาให้ในเวลาสิ้นชีวิตนะเพราะฉะนั้นขอฝากคติข้อคิดในวันพระวันธรรมสวนะสุดท้ายก่อนที่จะออกพรรษาในอีกสัปดาห์หนึ่งให้ท่านทั้งหลายนำไป พินิจพิจารณานำไปใคร่ครวญนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้เกิดประโยชน์ทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพสืบต่อไปแล้วก็ขอ อนุโมทนาในความตั้งอกตั้งใจทำข้าวปลาอาหารมาดูแลพระสงฆ์นะขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นนี้จงเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายนั้นมีความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการมีอายุวรรณะสุขภละอีกทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดก็ตามซึ่งเป็นไปโดยชอบและประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ